วันนี้คุณทำดีอวดผีแล้วหรือยัง คนอวดผีคืนนี้พบกับตอนจบของเรื่องราวข่าวดังที่แพร่หลายในสื่อออนไลน์จากความรักอันยิ่งใหญ่ของพ่อที่สะเทือนใจคนทั้งประเทศเมื่อผู้เป็นพ่อยอมเสียสละชีวิตของตัวเองด้วยการฆ่าตัวตายหวังเพียงทำหน้าที่ในฐานะพ่อให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อนำเงินมาช่วยเหลือลูกชายสุดที่รัก
ทุกคนที่อยู่ที่นี่พนมมือขึ้นนะฮะแจ้งชื่อนามสกุลของตัวเองให้นายเดชรอดโต
ให้นายเดชรอดโต
หลุดพ้นจากบ่วงกรรม
หลุดพ้นจากบ่วงกรรม
ด้วยเธอ
ด้วยเถิด
ทีมงานเข้ามาช่วยนวดมือหน่อยเข้ามาช่วยนวดมือหน่อย ไม่เอาไม่ทำอย่าให้ก้มหน้าอย่าให้ก้มหน้า
ปฏิบัติการล่าท้าผีปีชงของดารานักแสดงวัยใสคุณฟลุกและคุณซีมล่าท้าผีที่บ้านฆาตกรรมหฤหก
เฮ้ยได้ยินเสียงอีกแล้วอ่ะ
พี่แท่หนูขนลุกตลอดเวลา
และเสียงร้องปริศนาที่ดังขึ้นจากวิทยุสื่อสารออกมาจากภายในบ้าน
ไม่กดเลยเลยนะ
เขาสื่อสารผ่านมา
ประสบการณ์ขนหัวลุกของนักแสดงหนุ่มสันประชากร
แล้ว พอผมถือเสร็จตาผมมันจะลืมได้แบบลืมได้นิดเดียวอะครับแบบเหมือนกับเห็นแสงแล้วก็เห็นเป็นกระจก
เจอผีมากลั่นแกล้งถึงในหอพักห้ามพลาด
ผมเจออะไรรู้ไหมฮะ
ช่วงคลิปแบทเทิล
แล้วก็มาถึงช่วงคลิป battle นะฮะสนับสนุนด้วยรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i นะครับโอ้ต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่หยีกึ๋ยอะไรกันไปนะโอ้โหนี่
หนักเลยนะ
โอ้โหนะ
เออเป็นไงพี่ โดนอย่างงี้โดนโดนอย่างงี้กับโดนแป้งเงี้ยเลย
ผมว่ามันหนักพอกันนะ
พอกันเลยนะสูสี
มันคนละความรู้สึกนะอันนึงมันเละ
ผมขอตอบไปนะ
เออ
เออ
โดนแป้งดีกว่า
<laughs> เอาเหรอ
ทั้งโรงงานโอเคกว่านะ
อ๋อจริงว่ะจริงว่ะ
ที่น้องตักพูดแบบนี้เพราะในสัปดาห์ที่แล้วน้องตักต้องเผชิญหน้ากับความสยดสยองอย่างถึงที่สุดครับเพราะเขาจะต้องถูกลงโทษโดยการตบจูบเหมือนในหนังไทยซึ่งคนจูบก็คือคุณไข่มุกนั่นเอง โดยที่น้องตักต้องจูบคุณไข่มุกถึงสามครั้งด้วยกัน ซึ่งจากความสยดสยองที่เกิดขึ้นทำเอาน้องตักของเราเป็นลมลมพับไปเลยทีเดียวทำเอาพี่ป๋องและคุณกฤษหัวเราะจนกรามค้างส่วนในวันนี้ใครจะถูกลงโทษกันแน่ต้องไปลุ้นกันครับ
ท่านผู้ชมครับคลิปของผมนะครับก็คือเป็นคลิปที่นะฮะได้มาจากกล้องวงจรปิดที่เรียกกันว่า ซี ซี ที วี นะฮะไอ้กล้องตัวนี้อยู่ที่มุมตึกแห่งหนึ่งนะฮะอยู่ที่ต่างประเทศนะฮะกล้องส่วนใหญ่เนี่ยมักเอาไว้จับโจรผู้ร้าย
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่ากล้องของผมนี่นะครับผมจับมาได้นะฮะไม่ใช่อาชญากรทางสังคมนะครับแต่เป็นอาชญากรทางความมืดที่มาปล้นความหลอนกับใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้
โอ้โหสับคุณ
อืมโอ้โหลึกซึ้งลึกซึ้ง
ท่านผู้ชมครับอย่ารอช้าไปพบกับอาชญากรคนนี้กันเลยครับ
โอ้โห
คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายได้จากกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ในชุมชนแห่งหนึ่งในต่างประเทศสำหรับเป็นหลักฐาน
ปรุงแต่ง น่ากลัวจริงๆพี่ เหตุการณ์จริงนะครับไม่ใช่เหตุการณ์สมมุติเลยนะฮะ
หากเกิดการโจรกรรมขึ้นแต่คุณผู้ชมลองสังเกตในจุดที่ลูกศรสีแดงชี้ดูสิครับว่า
มุมตึกแห่งหนึ่งนะครับที่ต่างประเทศ กล้องก็ได้จับเอาไว้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่า
สิ่งที่กำลังเดินตามชายคนนี้ไปใช่โจร
สังเกตนะฮะ ถูกต้องครับ
หรืออะไร
มีเงาลางๆนะฮะเดินตามผู้ชายคนหนึ่งไปนะครับ
กันแน่
ไม่ใช่เงาเขาใช่ป่ะ
และสิ่งผิดปกติที่กล้องถ่ายได้คือภาพเงาเลือนรางที่มีลักษณะคล้ายคน
โอ้ใช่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 
เดินตามผู้ชายคนหนึ่งไปติดๆอย่างไม่ให้คลาดสายตาไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นการ
ต้องครับ
เขาก็ไม่รู้ตัวด้วยนะว่าเขาเหมือน
ไปอยู่กับผู้ชายคนนี้
ไม่รู้ตัวด้วย
ก็เป็นได้
มันจริงมาก
เฮ้ยนี่แปลกนะ
อันนี้แปลก
ถ้ามันเรื่องจริงนะถือว่าแปลก
เออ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 
เรื่องจริงสิ